สวัสดีครับ นี่ฮะ ผมอะ มาขัดผิวให้ดู นี่นาฬิกา ใส่ได้หรอเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเข้าอะนะเราจะเริ่มเลยฮะ แล้วกูถอดนาฬิกาทำไมวะเนี่ย ฮะกูขัดข้างขวากูใส่ข้างซ้ายบ้าหรือเปล่า
มึงลูบน้ำเยอะไปอะ
ไม่เป็นไรพี่ชอบชุ่มๆนี่คือสุดชุ่มฉ่ำ เพียงคุณแตะขึ้นมาแค่นิดเดียว คุณจะได้สัมผัสถึงความหอมของ Scrub Cake ด้วยกลิ่นของทับทิมกรอบ เนี่ยฮะ แต้มเข้าไป แต้มอ้อมหัว อันนั้นคือไม่เกี่ยวอ้อมหัวเนี่ยฮะคือการเราต้องขัดวนประมาณ ถ้าผิวอย่างผมก็ ครึ่งปีอะ ก็จะขาวอะ นะเราวนไปเรื่อย
ขัดได้ทั้งแขนนั่นแหละมันเยอะ
สามารถขัดได้ทั้งแขนเลยนะฮะเพราะว่าผมแตะออกมาเยอะ
แต่น้ำ
เกินงบไปเนี่ยผมต้องเสียตังค์นอกคลิปอีกแล้วเนี่ย
แต่น้ำเยอะมันจะอย่างเงี้ยมันแห้งช้ามันถูกค่อย
อืม ไม่มีอะไรอะลองไม่งั้นแหละ ข้อสอบถูกไหม
ข้อสอบจะเป็นไงขัดแล้วข้อสอบ
ข้อศอกหมา
ขัดแล้วจะเป็นไง
ขัดแล้วนะฮะข้อสอบคิดไม่ทันพี่
ก็ผิวเนี่ยขัดแล้วจะยังไง
อ๋อขัดแล้ว เกิดความกระจ่างใส และรู้สึกว่าผิวจะนุ่มแบบ หืมอย่างกับเค้กขนมปังเพิ่งอบใหม่ร้อนๆ
อบใหม่แล้วร้อนก็แดกไม่ได้
ขัดไปขัดมาจมูกโด่งเลยเว้ย
อืม อยู่ดีก็เด้งขึ้นมาใช่
มันเป็นคนที่ขัดแบบช้ามากมึงเข้าใจปะ
ก็ตัวมันใหญ่ขนาดนั้น
ไหนที่ใครเรื่องของเป็นคนฟัง
เริ่มออกไหม
ฟังแล้วเนี่ย เริ่มแห้งแล้ว
อืม
เป็นไร
นี่คือผงวอลนัทนะฮะ ที่ทำกับ
วอลนัทต้องต้องดูปาก ดูปากดูดูปากกระจับด้วย
วอลนัท วอลนัท
เบี้ยวเลยอ่ะ อ่ะพอแล้วล้างน้ำ ต้องไปล้าง ล้างนี่นะ
อันนี้ เดี๋ยวจะล้างออกให้ดูนะ
อุ้ยขาวเลยอ่ะ
ยังออกไม่หมดเลยพี่ ปั๊บปั๊บ
ล้างไป
ล้างเร็วๆแล้วเนี่ย
อ่าทิชชู่ซับนะ
มันไม่แห้ง
ซับนะไม่ต้องเช็ดแรง ผิวยิ่งบอบบางอยู่ เอาเทียบกันสองข้างก่อน
ถึงความแตกต่างในวันเวลาที่ฝนพรำ
ต่างไหม
หืมสว่างใสขึ้นนะฮะแค่ครั้งแรกนะฮะ ถ้าขัดสิบครั้งก็เหมือนเดิมอะ
<laughs> นี่คือความกวนตีนของ
นะฮะอันนี้ฮะคือ
เดี๋ยวเราทาโลชั่น
เราจะทาโลชั่นพิมพ์พิชชี่
อ่ะโชว์เนื้อโชว์เนื้อ
โอ้ เมาเลยอะ
เยอะนะ
โอ้ บีบอย่างนี้ทาได้ทั้งตัวนะครับบอกแค่นี้แหละ เอาละครับเป็นว่า ขาวกว่า ข้างนี้เลย